ไม่ยุติธรรมเลยนะ รู้ไหม ฉันไม่มีวันได้เป็นเจ้าป่า ส่วนเจ้า ก็ไม่ได้เห็นตะวันรุ่งอีก ลาก่อน
ไม่มีมารยาทในการรับประทานอาหารซะเลย
ต้องการอะไร
ข้ามาบอกข่าวว่าราชสีห์ Mufasa กำลังมา เจ้าจงเตรียมหาข้อแก้ตัวให้ดีที่พลาดพิธีฉลองวันนี้
โถ่เอ๋ย Zazu จะทำให้ข้าเสียของ
ฮ่าเดี๋ยวเถอะเจอเจ้าป่าแล้วจะเสียยิ่งกว่านี้เขาหน้าหงิกอย่างกับฮิปโปเป็นไส้เลื่อน
โอ้ยข้ากลัวจนตัวสั่นแน่
อย่าสกาอย่าบอกฉันแบบนั้นช่วยด้วย
กา ปล่อยเขา
ช่างได้จังหวะเหมาะเหม็งเลยฝ่าพระบาท
แม่นึกว่าใครที่แท้ก็พระเชษฐาผู้สูงศักดิ์เสด็จมาโปรดเราผู้ต่ำต้อย
ซาลาบี้กับข้าไม่เห็นเจ้าที่พิธีฉลองของซิมบา
วันนี้โลกหรือ โอ้ยข้าเสียใจอย่างสุดซึ้ง ความทรงจำลื่นหลุด
ใช่แล้วลื่นหลุดอย่างกับปลาไหลน่ะสิในฐานะน้องชายเจ้าหน้ายืนอยู่แถวหน้า
ก็รออยู่เหมือนกันแหละ จนจะตัวหน้าขนขึ้นมาดูโลก
เจ้าหน้าขนน่ะมันลูกข้า เป็นว่าที่เจ้าป่าด้วย
โอ้ต้องหัดถอนสายบัวแล้วสิ
อย่าหันหลังให้ข้านะสกา
เปล่านี่ Mufasa พี่ท่านสิไม่น่าหันหลังให้เขา
จะท้าข้าเหรอ
ช้าก่อนช้าก่อนข้าไม่กล้าที่จะท้าท่านหรอก
โถ่เอ้ยทำไมล่ะ
ถ้าว่ากันด้านปัญญาแล้วก็สู้ได้สบายมากแต่ถ้าเป็นด้านกำลังแล้วก็ เห็นที่จะต้องยอมแพ้ตั้งแต่ในมุ้งเลยเชียวล่ะ
แบบนี้มีทุกครอบครัวเลยของข้ามีตั้งสองแน่ ช่วยกันทำลายบรรยากาศได้ทุกสถานการณ์
ควรทำยังไงกับเขาดี
เอาไปทำพรมดีไหมฝ่าบาท
Zazu
คิดดูสิเวลาสกปรกขึ้นมาพระองค์ก็เอาออกไปฟาดซะ